คุณผู้ชมครับรายการโหนกระแสวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยกันกรณีเหตุทะเลาะวิวาทระหว่างครอบครัวของลูกค้ากับเจ้าของร้านอาหารซีฟู้ดชื่อดังในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เรียกว่าบานปลายเป็นเหตุการณ์รุนแรงโดยมีแขกรับเชิญคือคุณหวังและก็คุณน้ำซึ่งเป็นฝ่ายลูกค้ามาเล่าเรื่องราวทั้งหมดในรายการในรายการครับคุณหวังเล่าว่าตนพร้อมกับคุณน้ำภรรยาพ่อแม่และก็ลูกๆได้เดินทางไปที่ร้านเพื่อรับประทานอาหารขณะที่ตนจอดรถกระบะนิสสันนาวาร่าสีดำและกำลังนำรถเข็นเด็กลงจากท้ายรถก็มีรถกระบะโตโยต้าสีขาวของทางร้านขับเข้ามาในลักษณะที่น่าจะเกิดอันตรายตนจึงได้พูดเตือนไปดีๆแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงจนเหตุการณ์ลุกลามไปสู่การทะเลาะวิวาทและลงไม้ลงมือกันโดยจากภาพในคลิปจะเห็นว่าพ่อของเจ้าของร้านชายเสื้อสีส้มเป็นฝ่ายพยายามจะทำร้ายตนก่อนแต่เหมือนจะชกไม่โดนหรือไม่รุนแรงตนสวมเสื้อสีแดงจึงต่อยสวนกลับไปและก็เกิดเหตุตะลุมบอลกันขึ้นซึ่งในขณะที่เกิดเหตุความชุลมุนนั้นลูกสาวคนโตวัยสิบสองปีของตนกำลังอุ้มน้องคนเล็กอายุเพียงแปดเดือนอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุด้วยหลังจากนั้นเหตุการณ์ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่ากลัวเมื่อฝ่ายเจ้าของร้านได้ขับรถกระบะไล่ชนครอบครัวของตนซึ่งยังอยู่นอกรถเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะมาถึงทำให้คุณแม่ของคุณหวังอาม่าซึ่งมีอายุมากแล้วต้องรีบพาหลานทั้งสามคนไปขึ้นรถกระบะเพื่อหาทางหลบหนีแต่ฝ่ายเจ้าของร้านก็ยังคงขับรถไล่ชนอย่างไม่ลดละทำให้รถเกิดเสียหายอย่างหนักคุณหวังเล่าต่อว่าไม่เพียงแต่ขับรถชนอีกฝ่ายยังมีการขว้างปาก้อนอิฐเข้ามาในรถของตนจนกระจกแตกทะลุเข้ามาในห้องโดยสารโดยอิฐก้อนดังกล่าวเฉียดศีรษะของลูกของตนไปเพียงนิดเดียวซึ่งในรายการได้มีการเปิดคลิปที่เห็นว่าเจ้าของร้านชายเสื้อดำเป็นคนไปหยิบก้อนอิฐสีส้มมาก่อนเกิดเหตุนอกจากนั้นยังมีคลิปจากกล้องหน้ารถของคุณหวังที่บันทึกเสียงตอนที่อิฐถูกนำมาทุบรถและเสียงลูกๆที่กรีดร้องด้วยความหวาดกลัวซึ่งคุณหวังระบุว่าเป็นเสียงที่คนเป็นพ่อเป็นแม่แทบจะทนฟังไม่ได้ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุแล้วแต่ฝ่ายเจ้าของร้านก็ยังไม่หยุดและยังคงขับรถไล่ชนต่อไปส่วนประเด็นที่มีคลิปปรากฏว่ารถกระบะสีดำของตนขับไปชนกับรถของคู่กรณีนั้นคุณหวังชี้แจงว่าเป็นจังหวะที่ถุงลมนิรภัยในรถมันทำงานแล้วทำให้บังทัศนวิสัยของคุณแม่ที่กำลังพยายามขับรถวนหนีจนทำให้เสียหลักวนไปชนกับรถของคู่กรณีโดยไม่ได้ตั้งใจขณะที่คุณตะครับเจ้าของร้านแล้วก็เป็นคู่กรณีของคุณหวังเนี่ยมีการโฟนอินเข้ามาบริการด้วยเพื่อชี้แจงว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจุดเริ่มต้นมาจากคู่กรณีพูดจาไม่ดีใส่พวกตนตอนที่จะถอยรถเข้าไปจอดเพื่อส่งน้ำโดยชายเสื้อส้มเป็นพ่อของแฟนตนเขาคงไม่รู้ว่าพวกตนเป็นเจ้าของร้านจึงใช้คำพูดไม่ดีใส่พวกตนแฟนของตนขับรถกระบะไม่ถนัดเขาถอยรถเข้ามาจอดไม่ได้ จึงให้คนไปตามตนออกมาช่วยถอยรถเนื่องจากรถลูกค้าขวางอยู่หรือว่าจอดไม่ตรงเส้นตนจึงมาขยับรถถอยซึ่งรถของตัวเองมีกล้องมองหลังอยู่แล้วแล้วก็มีคนคอยดูตอนที่ถอยหลังรถให้ซึ่งมองแล้วไม่เกิดอันตรายกับลูกค้าโดยตอนที่ไปถอยรถไม่มีเด็กอยู่ตรงนั้นแต่ชายเสื้อแดงที่ปรากฏตามคลิปลงมาต่อว่าตนเรื่องการถอยรถว่าจะโดนคนจะเกิดอันตรายจึงมีปากเสียงกันจากนั้นก็มีชายสูงอายุเดินเข้ามาเข้ามาต่อว่าและท้าทายกันไปมาจึงเกิดเหตุการณ์ชุลมุนตามคลิปที่ปรากฏสิ่งที่ตาพยายามจะอธิบายก็คือเหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นอาการโกรธจนภาพตัดทำให้เบลอๆจำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อถามว่ามีการขับรถไล่ชนคนไหมถามว่าแฟนของตาถืออิฐไปปาไปทุบรถตาถามแฟนว่าได้ทำไหมแฟนก็บอกว่าก้มไปหยิบอะไรสักอย่างแต่จำไม่ได้สาเหตุที่ต้องขับรถไปเพราะไม่ต้องการให้เขาหลบหนีเพราะร้อยเวรยังมาไม่ถึงเลยสิ่งที่คู่กรณีพยายามชูประเด็นคือเขามีเด็กมีคนแก่ซึ่งมันเป็นการเบี่ยงประเด็นมันเป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนร่วมกันทะเลาะหมดซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยก็เลยถามกลับไปเลยว่ารวมถึงเด็กแปดเดือนด้วยหรอซึ่งก็ทำเอาตะถึงกับช็อตฟิลตะอธิบายอีกว่าแม้แต่คนแก่เขาก็มาทะเลาะมาทำร้ายแล้วตอนที่เรามีปัญหาทะเลาะวิวาทกันเราไม่เห็นว่ามีเด็กด้วยซ้ำไปย้อนดูกล้องวงจรปิดเห็นว่าอาม่าพาหลานแปดเดือนเข้าไปในร้านแล้วด้วยเราไม่รู้ว่ามีเด็กเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราตั้งใจหรือจงใจจะไปทำร้ายเด็กหรือคนแก่ปัญหามันคือเราทะเลาะวิวาทกันและมันเป็นการวิวาทกันทั้งสองฝ่ายส่วนเรื่องของการปาก้อนอิฐหรือขับรถชนอะไรต่างๆถ้ามันมีภาพปรากฏดังนั้นก็เป็นไปตามนั้นตนพร้อมให้ดำเนินคดีได้เลยแต่สิ่งที่ต้องการจะชี้แจงก็คือไม่ใช่การทำร้ายแต่เป็นการทะเลาะวิวาทสองฝ่ายคุณตายืนยันนะครับว่าตนรู้สึกเสียใจจริงๆกับเหตุการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่เห็นว่ามีเด็กอยู่ในที่เกิดเหตุจริงๆเพิ่งมาเห็นหลังเกิดเหตุไปแล้วแล้วมาเห็นในคลิปขณะที่ทนายแก้วก็มีการชี้นะครับว่าเรื่องนี้ต้องแบ่งช่วงเหตุการณ์ออกเป็นช่วงๆโดยช่วงแรกที่มีการชกต่อยกันที่ลานจอดตรงนี้เป็นการสมัครใจวิวาทสองฝ่ายตรงนี้ปรากฏชัดอยู่แล้วต่อมาช่วงที่สองเป็นช่วงที่ทางหวังและน้ำอ้างว่าตะไปขับรถไล่ชนคนที่อยู่นอกรถจนหลายคนต้องโดดหนีตรงนี้ถ้านำสืบมีพยานหลักฐานเพียงพอก็อาจจะเป็นความผิดฐานพยายามฆ่าได้ในกรณีที่สองคือการที่คุณตะขับรถไล่ชนรถกระบะของอาม่าอันนี้เป็นการเล็งเห็นว่าขับไปมันก็อาจจะโดนคนได้มันก็อาจจะเป็นความพยายามฆ่าหรือพยายามทำร้ายร่างกายได้ส่วนกรณีที่แฟนของคุณตะไปใช้อิฐเนี่ยปาเข้าไปในรถมันมีฎีกาเทียบได้ว่าเป็นความผิดพยายามฆ่าเพราะถ้าอิฐไปโดนคนมันก็ส่งผลถึงแก่ชีวิตได้อีกหนึ่งความผิดที่โดนแน่ๆก็คือความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ส่วนความผิดของฝ่ายคุณหวังที่ทะเลาะวิวาทแล้วยังไปมีเรื่องต่ออีกมันก็อาจจะเข้าข่ายความผิดทำร้ายร่างกายส่วนลูกจ้างพนักงานที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการทะเลาะวิวาทใครที่เข้าไปมีส่วนร่วมในเหตุการณ์ไหนก็โดนความผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนในช่วงความผิดนั้นๆขณะที่ในช่วงท้ายรายการครับคุณตะยังฝากขอโทษสังคมผ่านรายการทั้งยังขอโทษในสิ่งที่ตัวเองทำลงไป และฝากถึงคนที่โทรมาด่าที่ร้านโดยบอกว่ามีคนโทรเข้ามาด่าที่เบอร์ร้านค่อนข้างเยอะซึ่งพนักงานที่ร้านเขาทำหน้าที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยถ้าผมทำให้ใครเดือดร้อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถติดหรือทำให้ใครเดือดร้อนในบริเวณนั้นผมขอโทษจริงๆมันเกิดจากความหัวร้อนของผมเองถ้าผมทำให้ใครไม่สบายใจก็แล้วแต่นะครับผมขอโทษในเรื่องนี้จริงๆอย่างไรก็ตามในช่วงท้ายรายการครับพี่หนุ่มกรรชัยก็มีการให้ข้อคิดกับทั้งคุณน้ำและก็คุณหวังนะครับบอกว่าเราทั้งสองคนเนี่ยมีลูกเล็กพี่ก็มีลูกวันหนึ่งถ้าเราไปเจอสถานการณ์แบบนี้อีกพี่อยากให้เราเนี่ยเอาตัวเองเอาลูกออกมายกมือไหว้เขาไปพูดไปเลยขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจอย่าลืมว่าเราไม่ได้ไปตัวคนเดียวเรามีคนแก่เรามีเด็กไม่จำเป็นต้องไปบอกให้ใครมาเมตตาเด็กกับคนแก่ให้เราแต่เราต้องบอกกับตัวเองว่าเรามีคนแก่เรามีเด็กเราต้องพาคนเหล่านั้นออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นซะซึ่งผมไม่ได้บอกว่าคุณผิดนะซึ่งถ้าคุณทำได้มันจะไม่มีวันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย